หลายคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาแพ็คของส่งลูกค้ากันนะครับ ห่างหายไลฟ์สดไปนาน วันนี้เรามีสินค้า หลายชุดนะครับ ที่จะส่งลูกค้า ตอนนี้ใครสนใจชิ้นไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ใช้รถรุ่นไหนอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเพจมิ้งค์เซอร์วิสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โคมไฟหน้า Dimension นะครับ โคมไฟหน้ามุมส้ม ES งานไต้หวันดิโป้ Civic 01 นะครับ ถึง 03 ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าโคม ชัดๆกันเลย อันนี้เราจะส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ชุดละ 2,900 บาทฟรีค่าขนส่งนะครับ งานไต้หวันดีโป้ อันนี้เราเอาของมาเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า ทางร้านเราจะเช็คของก่อนทุกครั้งนะครับ ที่จะส่งให้ลูกค้า นี่นะครับ หน้ามุมส้ม สเปค US สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เรามาแพ็คของส่งลูกค้ากัน ตัวนี้นะครับไฟหน้ามุมส้ม Civic ES 01 ถึง 03 งานไต้หวันดีโป้ ตัวนี้จะมีหมวกไฟด้วยนะครับ หมวกไฟตัวนี้เลย ใครที่ใช้ ES อยู่ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นก็สอบถามได้ วันนี้มีหลายชุดนะครับที่จะส่งให้ลูกค้า ตัวนี้ชุดละ 2,900 นะครับ งานไต้หวันดีโป้ ไฟหน้ามุมส้มสเปค US Civic ES 01 ถึง 03 นี้จะเป็นด้าน L นะครับ ชุดนี้เราจะส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มาชมตัวต่อไปเลย ชุดต่อไปจะเป็น AE ตอง 1 นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นโคมเพชรขาวนะครับ โคมเพชรขาว AE 110 ถึงตอง 1 นะครับ งานจีน TYJ นี่จะมาส่งให้ลูกค้านะคะ ของใคร เตรียมตัวรับของได้เลยครับ ไฟมุมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟมุมเพชรขาวงานจีน TYJ ตัวนี้จะเป็นงานจีน TYJ นะครับ AE 110ถึงตอง1หน้าหนูตูดเป็ดนะครับ นี้ไฟหน้าบวกไฟมุม ใสๆกันเลยนะครับใครสนใจนะครับทักแชทกันเข้ามาได้เลย อันนี้เราจะเอามาเช็คของก่อนนะครับเราส่งให้ลูกค้า ต้องเช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ 096-294-1961 ใครใช้รุ่นไหนอยู่ก็โทรเข้ามาได้เลยครับหรือจะทักแอดไลน์มาก็ได้นะครับไลน์ ID ไลน์มิ้งค์ เซอร์วิสนะครับ หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้ 096-294-1961 ทางร้านเราส่งขนส่งเอกชนด่วนนะครับ วันนี้สินค้าตัวนี้เราพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้ชุดละ 1,499 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งลูกค้าจ่ายตอนรับของ อันนี้ให้ชมกันพอหอมปากหอมคอนะครับ รุ่น AE 110ถึงตอง1นะครับหน้าหนูตูดเป็ด ใครที่เข้ามารับชมแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ชุดนี้เราขายยกชุดนะครับไม่ได้แยกขายเลย เป็นงานจีน TYJ ช่วงนี้ห่างหายการไลฟ์สดไปนาน ลูกค้าหายหมดแล้วมั้ง <laughs> ใครสนใจรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลย อันนี้เราจะมาแพ็คชุดนี้กันนะครับ ชุดละ 1,499 บาท 1 ชุด 4 ชิ้น ไฟหน้าบวกไฟมุมนะครับ AE 110ถึงตอง1หน้าหนูตูดเป็ดคมเพชรขาว มุมเพชรขาวนะครับ ค่าขนส่งจ่ายตอนรับของ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดอีกหนึ่งชุดนะครับที่ลูกค้าสั่งมา อันนี้จะเป็นเซตใหญ่เลย ชุดใหญ่เลย จะเป็นไฟในกันชนรุ่นไฟสปอตไลท์ของ Toyota Corona AT ST 190นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟในกันชน รุ่นไฟสปอตไลท์ ตัวนี้นะครับ ใกล้ๆกันเลย เป็นงานจีน TYJ ชุดละ 1,500 บาทฟรีส่ง EMS ครับ นี่นะครับ ของใหม่ทุกชิ้นเลยของที่ร้านเป็นของใหม่ งานเทียบแท้ทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟในกันชนรุ่นไฟสปอตไลท์นะครับ Toyota Corona ST AT ST 190นะครับ ใครที่ใส่รุ่นนี้อยู่สอบถามเข้ามาได้เลย คู่ละ 1,500 บาทฟรีค่าฟรีส่ง EMS นะครับ นี่นะครับ หนึ่งคู่ มีอุปกรณ์ขั้วไฟพร้อมเลยนะครับ ชุดนี้ชุดละ 1,500 บาท ฟรีส่ง EMS ไฟในกันชนรุ่นไฟสปอตไลท์นะครับ Corona AT ST 190ใครไฟหน้าแตกไฟหน้าเหลืองสอบถามเข้ามาได้เลยครับ เซตนี้จะมีไฟในกันชนแล้วก็ ไฟหน้าบวกไฟมุมเดิมโคโรนานะครับ ST 190อันนี้จะเป็นไฟเดิม ไฟเดิมตัวนี้ จะมีขั้วไฟพร้อมแถมไปพร้อมเลยนะครับ เป็นงานไต้หวันดีโป้ คู่ละ 600 บาทฟรีส่ง EMS ตัวนี้จะเป็นไฟเดิมนะครับ งานไต้หวันดีโป้อันนี้เรามาเช็คก่อน ว่า คุณภาพสมบูรณ์โอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สั่งของเข้ามาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทางร้านเราเช็คของให้ทุกชุดนะครับ ทุกชิ้น คู่นี้โคโรนา ST 190 AT 190หรือ XCR ใส่ได้เลยนะครับ คู่ละ 600 บาท ฟรีส่ง EMS ตัวนี้จะมีขั้วไฟพร้อมเลย นี่ ใครที่ไม่มีขั้วไฟ มีขั้วไฟแถมไปพร้อมเลยนะครับ 600 บาทคุ้มค่าแน่นอน เราแจ้งนิดนึงว่าทางร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนเงินก่อนแล้วก็ส่งของ นี้เช็คเรียบร้อยนะครับ ถ้าของเรียบร้อยก็ส่งให้ลูกค้าได้ คู่นี้นะครับ600 บาท แล้วก็จะมี ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ยางขอบกระจกหน้า ยางขอบกระจกหน้าสีดำนะครับ เราจะไปเร็วกันนิดนึง ยางขอบกระจกหน้า ตัวนี้จะเป็น AT ST 190 ถึง Exterior ใส่ได้เลยนะครับ เส้นละ600 บาท เป็นงานเทียบแท้นะครับ คุณภาพอย่างดี 600 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีส่ง EMS แต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นชุดนะครับ ไฟหน้า บวกไฟในกันชนแล้วก็ ยางขอบกระจกหน้านะครับ เซตนี้ อันนี้จะเป็นยางขอบกระจกหน้าสีดำนะครับ มีเฉพาะสีดำเส้นละ600 บาท ใครที่เข้ามารับชมแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เส้นละ600 บาทเท่านั้นครับ ฟรีส่ง EMS ตัวนี้จะเป็นโคมไฟหน้าครับ โคมไฟหน้า ST 190 AT 190 ตัวนี้เราก็แยกขายนะครับ ไฟหน้าเดิม ไฟหน้าเดิมตัวนี้ จะเป็นโคมพลาสติกนะครับ คู่ละ 1,550 บาท ฟรีค่าขนส่ง Toyota Corona AT ST 190 ถึง Exterior แต่ไฟ Exterior ของลูกค้าตัวนี้จะเป็นขาตั้ง ลูกค้าสามารถแปลง ทำตัวนี้เอาขานอนตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยสำหรับลูกค้า Exterior ที่ตามหาไฟอยู่นะครับ รุ่นนี้ใช้แทนกันได้เลยนะครับ แค่ ตัดขาตรงนี้ออก ลูกค้าสามารถใส่แทนกันได้เลย คู่ละ 1,550 บาทครับ ฟรีค่าขนส่ง Toyota Corona AT ST 190 ถึง Exterior ของใหม่งานไต้หวันดีโป้นะครับ ถ้าเป็นไฟหน้าบวกไฟมุม ชุดละ 2,000 บาท ฟรีค่าขนส่ง 1 ชุด 4 ชิ้นเลย ตัวนี้ ไฟหน้าบวกไฟมุม 4 ชิ้นนะครับ นี่เลย ไฟหน้าบวกไฟมุม 4 ชิ้น 2,000 บาทนะครับ Toyota Corona AT ST 190 ถึง Exterior นะครับ 2,000 บาทฟรีค่าขนส่ง ไฟหน้าบวกไฟมุมนะครับเป็นงานไต้หวันดีโป้ เป็นงานเทียบแท้คุณภาพเกรด A นะครับ ร้านเรามีเฉพาะงาน เทียบแท้เท่านั้นนะครับไม่มีของแท้มีแต่แล้วก็มี ของใหม่ทุกชุดนะครับ โอเค วันนี้ เราจะมาแพ็คของกันนะครับ ตอนแรกเราจะแพ็ค โคมไฟหน้า AE ตองหนึ่งก่อนนะครับโคมเพชรขาว ตอนนี้เรามีโคมเพชรดำมุมส้ม3ห่วงนะครับแล้วก็โคมหน้าเดิมแล้วก็ไฟมุมเดิมอีกนะครับ แล้วก็โคมเพชรดำ3ห่วง แต่อันนี้แพ็คไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ เดี๋ยวเราจะให้ดูสินค้าที่เราแพ็คเสร็จแล้วนะครับ แพ็คไปแล้ว4ชุดนะครับวันนี้ ตอนนี้ใครสนใจสินค้าก็ ยังสั่งกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นโคมเพชรดำมุมเพชรดำ3ห่วงนะครับงานจีน TYJ การแพ็คของต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เราต้องตรวจเช็คสินค้าให้เรียบร้อยก่อน ตัวนี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ4ชุด ลูกค้ายังสามารถสอบถาม สินค้าเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะโทรมาที่ 096-294-1961 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับเบอร์นี้เลย สนใจสินค้ารุ่นไหนไฟหน้าไฟท้ายไฟในกันชนกันชนหน้ากันชนหลัง โทรมาได้เลยครับหรือจะทักแชทเข้ามาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราแพ็คของกันเลยนะครับ นี้เราแพ็คเสร็จแล้วเราต้องเอามาเก็บไว้ก่อน เพื่อที่จะรอส่ง ของเราส่งขนส่งเอกชนด่วนนะครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บ ครับ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลยครับ อันนี้เราจะมาแพ็ค โคมไฟหน้า AE ตอง1กันนะครับ เป็นโคมเพชรขาว ลูกค้าที่ซื้อของไปไม่ต้องห่วงนะครับว่าของจะแตกหรือว่า ของจะชำรุดเราส่งของใหม่ให้ทุกชุดเลย แล้วก็ แพ็คให้อย่างดีนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย เราเช็คของก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าทุกชุดนะครับทุกชิ้นเลย โอ้ย เทปหาย เดี๋ยวรอแป๊บ หาอุปกรณ์แป๊บของหาย ที่ร้านเราจะมีแต่ของชุดใหญ่ๆนะครับไม่ใช่ของชิ้นเล็กนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเล็กเราก็จะส่งไปรษณีย์ EMS ตัวนี้เราจะส่ง ขนส่งเอกชนด่วน ตอนนี้ยังสั่งสินค้ากันเข้ามาได้นะครับ อันนี้เราจะแพ็คให้ดู นะครับ AE ตอง1นี่นะครับคุมเพชรขาว AE ตอง1ตัวนี้จะเป็นงานจีน TYJ ชุดละ 1,499 นะครับ ตัวนี้ ร้านเราขายส่งขนส่งเอกชน ทั่วประเทศนะครับขายส่งออนไลน์ ลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ส่งทุกที่นะครับ ลูกค้าโอนเงินวันนี้ส่งของพรุ่งนี้ <coughs> 1-2 วันทำการได้รับของนะครับ ใครกันชนหน้าแตกกันชนหลังแตกตามหาไฟหน้าไฟท้ายอยู่นะครับ เข้ามารับชมได้เลย แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 096-294-1961 ถ้าเราแพ็คเสร็จแล้วเราก็จะเอาของไปส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ใครสนใจเพิ่มเติมทักมาได้เลย ร้านเราอยู่อยุธยานะครับขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศ ตัวนี้จะเป็นไฟมุมนะครับ ชุดนี้ เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย AE ตอง1นะครับ AE 110ถึงตอง1หน้าหนูตูดเป็ด รถ AE 110กับตอง1จะมี2รุ่นนะครับจะมีรุ่นไฮท็อป กับรุ่นหน้าหนูตูดเป็ด บางคันก็จะเป็นหน้าไฮท็อปตูดเป็ดนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าไฟหน้าจะใส่ด้วยกันไม่ได้มันจะเป็นคนละรุ่น สินค้าเราพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ โทรเข้ามาสั่งสินค้ากันได้นะครับ 096-294-1961 ฝากติดตามสินค้ากันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ใกล้จะปีใหม่แล้วใครอยากได้ไฟใหม่ แต่งรถหล่อๆก่อนปีใหม่นะครับทักแชทมาได้เลย ของ AE ตองหนึ่งตอนนี้เราก็มีทั้งกันศาสตร์มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับแล้วก็มีบังแดดหลังกันชนหน้า กันชนหลังนะครับ ยางขอบประตู มีสินค้าหลายรายการนะครับ AE 110 ถึงตองหนึ่ง สนใจก็ลองเข้ามาดูสินค้าในเพจนะครับ ตอนนี้เราก็จะอัดกระดาษให้ลูกค้านะครับ อัดเข้าไปข้างในกันกระแทก เพื่อไม่ให้สินค้าแตก รับรองว่าสินค้าของเราไม่มีเสียหายแน่นอนครับ เพราะก่อนส่งเราจะเช็คของให้ลูกค้าแล้วก็แพ็คให้ลูกค้าอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เสร็จหนึ่งกล่องนะครับ คมเพชรขาว AE 110 ถึงตองหนึ่ง หมูตูดเป็ดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ เสร็จแล้วก็รอส่งนะครับชุดนี้ วันนี้ก็มาแพ็คของให้ดูเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็จะแพ็คของต่อนะครับ เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ